ต่อไปเป็นขั้นตอนการทาครีม ก่อนทาครีมผมจะลงด้วยเป็น น้ำแร่นะครับ แต่จะบอกว่าเมื่อกี้ในขณะที่ดู คนเห็นผีกำลัง คุณริวกำลัง แบบว่าสัมผัสกับผีอยู่ ผมก็เปิดกล้องขึ้นมาแล้วปรากฏว่า กล้องดำครับพี่น้อง มันไม่สามารถใช้การอะไรได้จนผมกดถ่ายรูปไปหนึ่งรูปมันถึงใช้ได้ กดหน้ากดหลังก็ไม่ขึ้น ไม่รู้ว่า หลอนขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ขนลุกทั้งตัวเลย
ซึ่งเรา
อันนี้เป็นฉีดน้ำแร่ก่อนนะครับ
สิ่งที่
ใครมีก็ฉีดไม่มีก็ไม่ต้องฉีดนะ
ใจกับสิ่งที่คุณหนุ่มฟังแล้วก็ยังถามอยู่ว่าคุณริวทราบสิ่งนี้
ผมไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ผมบอกผู้หญิง แล้วเขาพาผมที่ห้องนะแล้วบอกว่า
แล้วก็รอให้แห้ง
ไปไหน เล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น
คือเท่าที่ผมรู้คือ
รอสักแป๊บหนึ่งให้มันแห้งกันนะครับ
ขนลุกมากแล้วก็ตกใจมากเพราะว่ามีอยู่อันนึงคือผมไปทราบมาว่าพี่แอนน่ะช่วยฝากงานให้เด็กคนนี้ คือแล้วพอคุณริวพูดขึ้นมาแล้วผมรู้สึกแบบ
ตรง
มันตรง
คือเด็กคนนี้เป็นใครอะ
ที่ทราบคร่าวๆก็คือเหมือนเป็นเด็กซ่อมคอมด้วย แล้วก็น่าจะมีการรู้จักติดต่อกันมาระดับหนึ่งเฉยๆแต่เท่าที่รู้เนี่ยคือพอคุณริวพูดมาว่า ช่วยมันเนี่ยคือผม มันมีเรื่องของการฝากงาน ให้
ตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ
เนี่ยทางคุณหนุ่มเองก็ยังไม่ได้เล่าให้เราฟัง
แล้วก็มาทาครีมตัวแรกกัน
คุณริวก็เพิ่งบอกเมื่อกี้
ซึ่ง จะใช้เป็น
คุณริวครับ
อายครีม
สิ่งที่สื่อสารกับคุณริวเป็นยังไง
จริงๆน้ำแร่ผมไม่ขอรีวิวแล้วกันนะ ผมจะขอเป็นรีวิวว่าเป็น eye cream ตัวนี้นะครับ เป็น eye cream แล้วก็เป็นครีมเดียว
เรื่องช่วยเรื่องอะไรเนี่ยถูกป่ะ
ไม่งั้นมัน ยืดเยื้อเกินแบบว่าหลายคลิปเกินอะ อย่างที่บอกเวลาทาครีมผมจะ ค่อยๆถูเบาๆนะครับ มันอาจจะเปลืองครีมแต่ผมว่ามันค่อนข้างที่จะซึมซับได้ดี ก็ทาไปที่ใต้ตา ค่อยๆกดไปนะเพื่อให้มันซึมซับ ได้ไออุ่นของเราเข้าไปเข้าไป งั้นผมดูกล้องจาก
มันตอบคำตอบเดิมอะพี่แต่มีเรื่องนึงต้องถามได้ไหมอะถ้าพี่หนุ่มรู้ช่วยบอกหน่อย
ในนี้เลยครับ
เขาบอกว่า
เสร็จแล้วก็ลงครีมต่อ
คืออะไร
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของ ที่เด็กออกมาให้การมากกว่าครับ
ใช้เท่านี้
เพราะว่าเด็กให้การไปว่าคบกับเขามาปีนึง
เท่านี้เองอย่าใช้เยอะ ใช้เยอะเปลืองแพง
อยู่กินกันฉันสามีภรรยา
นี่ไงครับให้ความรักและเอ็นดูมัน
ทับไป
แล้วทำไมมันต้อง
แล้วก็คือแตะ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 ก่อน
ขอให้คำตอบว่า
ไม่ว่าเป็นครีมอะไร
ว่าเด็ก
ก็แตะในที่ที่จะทา
เกิดจากเห็นพี่ผมคุยโทรศัพท์กับผู้ชายคนอื่นบ่อยๆแล้วรู้สึก
เพื่อให้มันได้ทั่วหน้ากว่าที่จะแบบ
กลัวว่าจะเกิดเรื่องก็เลย
ทาแล้วป่าเลยนะครับพี่น้อง
ดูคำตอบนี้
ครับ
แล้วก็ เหมือนเดิมผมไม่หมดปกติผมจะแยกการทา ครีมหรือว่าล้างหน้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หน้าผากกับหน้าช่วงใต้ตาใต้คิ้วลงมาเพราะว่า มันจะทามักจะทาไม่ค่อยถึง
คือพี่ช่วยเหลือตัวเอง
โอ้แม่จะบอกว่าตอนนี้ขนลุกเพราะว่า ดูตี 10อยู่นะครับ
สิ่งที่ดีสามารถสื่อสารได้
แค่ได้ยินเสียงปกติก็
ผมเชื่อได้ว่าคนที่เขา
น่ากลัวละ สองตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นคลินิกอีกเหมือนกัน อันนี้เป็นคลินิก eye cream เป็นคลินิก About Eyes Reduces
สรุปแล้ว
Circles and Puff อะไรเนี่ย
เขา
สีออกส้มๆทองๆ อันนี้มันช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น
ไม่พ้นคำว่าแค้น
มั้งหรือว่าช่วยขาวอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้
ทรมาน
ต้องลองไปถามที่เคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็เลือกใช้เหมาะกับหน้าตัวเอง
ให้ความรักและเอ็นดู
แล้วนี่เป็นคลินิก Derma White นะครับ
จึงตายแล้วยังไม่ยอมไปไหนมีได้ไปหาเด็ก
Derma White Derma White นะฮะ
เขาไม่ให้เข้า
ใช้อะไรก็ได้ ผมแนะนำ Neutrogena จริงๆ ผมเคยใช้มาก่อน ไม่ได้มาขายนะ
ทำจำไม่ได้
แล้วก็เราชมคลิปต่อไปกับการ ทาครีมอีกหนึ่งตัวนะครับ
ที่เขาทรมานแล้วไปไม่ได้เนี่ยเพราะว่า
บ๊ายบาย เอ้ย หรือว่าจะเอาคลิปนี้เลย
นั้นพูดเนี่ย
คลิปนี้เลยแล้วกัน อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัว คอลลาเจนิสของบูธ
ที่ให้กันมา
สีทองทอง อันนี้ผมว่าค่อนข้างโอเค ก็มีเพื่อนมาผมมาถามว่า เพราะว่าตอนนี้มันซื้อ2แถม1 ผมว่า เอ้ย มันโอเคนะ ในราคา
ที่ริวรับได้เนี่ย
550 บาท
เขาถึงบอกว่า
ช่วยให้หน้ารู้สึกกระชับขึ้น
คุณดิว
นี่หน้าตอนนี้ผมเหี่ยวมาก เพราะว่า
เพราะว่า
กำลังลดน้ำหนักอยู่ น่าจะได้สัก
ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่
4 โลแล้วมั้ง
แต่ว่าคุณดิวกำลังจะบอกว่าพี่สาวคุณสนิท
กลับมาใส่เสื้อผ้าไซส์เดิมได้อีกครั้งหนึ่ง จริงก็ไซส์เดิมอยู่แต่ว่า
นั่นคือเรื่องหนึ่ง
มันจะคับหรือไม่คับ
ค่อนข้างมั่นใจ
แค่นั้นเองนะครับ
นะครับผมแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องให้ดูในดุลพินิจของศาลว่าวันที่ตัดสินคืออะไรเพราะดิวเข้าไปยุ่งเรื่องคดีของใครไม่ได้นะครับผม
ทาเสร็จแล้ว ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอันไหนแล้ว
มีอย่างเดียวครับคือรอการสิ้นสุดของคดีก่อนเขาถึงจะยอมไป
วันอื่นอาจจะมี รีวิวตัวอื่นเพิ่ม เพราะว่าที่ผมใช้ก็ยังมี
ถ้าเกิดว่าตอนนี้
ฮานาระโบะตัวนี้
สามารถที่จะสื่อสารกับวิญญาณของพี่สาวคุณได้เนี่ย
ยังมี เบนแซก
คือผม
ยังมี
บอกว่า
เรตินเอ อุ้ย
จบแล้วมันก็สิ้น
มีเรตินเอ
เพราะว่า
ยังมี
ดีอยู่แล้ว
สมูทอี
ผมว่า คืออโหสิกัน
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ
คือก็ไม่เอา
วันนี้ก็ขอไปนอนก่อนละกัน วันนี้วันพุธ
ก็คือผม
นอนหลับฝันดี
ก็จบผมก็อยากให้พี่สาวผม happy ผมก็จบ
บ๊ายบายครับผม
ฝากอะไรเพิ่มเติมนิดนึงฮะเกี่ยวกับความรุนแรง